สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ บุญมานะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2นะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปส่งงานในรายวิชาคณิตศาสตร์ม.4 เทอม2นะครับ เป็นงานแก้ศูนย์รอนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ มาดูเลยนะครับ ข้อ1นะครับ จาก x กำลัง2นะครับบวก48เท่ากับ0นะครับ จะได้ x กำลัง2นะครับ เท่ากับลบ48นะครับ x เท่ากับบวกลบ4ลบ4รูท3แฟกนะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือ4รูท3แฟกนะครับ วงส่วนลบ4รูท3แฟกนะครับ ข้อ2นะครับ จาก 2x กำลัง2นะครับ บวก 2x บวก25เท่ากับ0นะครับ เนื่องจาก2กำลัง2นะครับลบ4คูณ2คูณ25นะครับ เท่ากับลบ196มากกว่า0นะครับลบ2บวกลบลบรูทลบ196ส่วน4แฟกนะครับ เท่ากับลบ2บวกลบ14แฟกส่วน4นะครับ เท่ากับลบ1บวกลบ7แฟกเท่ากับ2นะครับ จะได้ว่าดังนั้นนะครับคำตอบของสมการนี้คือลบ1ส่วน2บวกลบบวก7ส่วน2แฟกลบ1ส่วน2ลบ7ส่วน2แฟกนะครับ ข้อ3นะครับ จาก 2x กำลัง2บวก 5x บวก12เท่ากับ0นะครับ เนื่องจาก5กำลัง2ลบ4คูณ2คูณ12เท่ากับลบ71มากกว่า0นะครับ จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือลบ5บวกลบรูท71ลบ71นะครับ เท่ากับลบ5บวกลบ71แฟกนะครับ ส่วน4นะครับ ทั้งหมดนี้ด้วยส่วน4นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือลบ5ส่วน4บวกรูท71ส่วน4แฟกนะครับลบ5ส่วน4ลบ71ส่วน4แฟกนะครับ ข้อ4ครับ จาก 2x กำลัง2ลบ 2x บวก1เท่ากับ0นะครับ เนื่องจากลบ2คูณลบ2กำลัง2ลบ4คูณ2คูณ1นะครับ เท่ากับลบ4มากกว่า0นะครับ จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือ2บวกลบรูทลบ4แฟกส่วน4ครับ เท่ากับ1บวกแฟก นะครับส่วน2ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือ1ส่วน2บวก1ส่วน2แฟก1ส่วน2ลบ1ส่วน2แฟกนะครับ ข้อ5นะครับจาก x กำลัง2ลบ 2x บวก1เท่ากับ0เนื่องจากลบ2กำลัง2ลบ4คูณ1ลบลบ1นะครับเท่ากับ8มากน้อยกว่า0นะครับ จะได้ว่า คำตอบของสมการนี้คือ2บวกลบรูท8ส่วน2นะครับเท่ากับ1บวกลบรูท2ครับ ดังนั้น เซตคำตอบของสมการนี้คือ1บวก รูท2แฟกนะครับลบรูท2นั่นเองครับ ข้อ6นะครับจาก x กำลัง2ลบ 4x บวก5เท่ากับ0นะครับเนื่องจากลบ4กำลัง2นะครับลบ4คูณ1คูณ5เท่ากับลบ4น้อยกว่า0นะครับ จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือ4บวกลบ รูท4แฟก ส่วน2เท่ากับ2บวกลบ แฟกนะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือ2บวกแฟก2ลบ1นะครับ ข้อ7นะครับจาก x กำลัง2บวก x บวก6เท่ากับ0นะครับเนื่องจาก1ส่วน1กำลัง2ลบ4คูณ1คูณ6เท่ากับลบ23น้อยกว่า0นะครับจะได้ว่า ขออภัยครับ คำตอบของสมการนี้คือลบ1บวกลบ23แฟกส่วน2นะครับเท่ากับลบ1บวกลบ23แฟกส่วน2นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือลบ1ส่วน2บวก รูท23ส่วน2ลบ1ส่วน2ลบ รูท23ส่วน2นะครับ ข้อ8นะครับข้อ8จาก 3x ส่วน2จาก 3x กำลัง2บวก 5x บวก16เท่ากับ0เนื่องจาก5กำลัง2ลบ4คูณ3คูณลบ16เท่ากับ217มากกว่า0นะครับจะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือลบ5บวกลบรูท217ส่วน6ครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือลบ5ส่วน6บวกรูท217ส่วน6ลบ5ส่วน6ลบ รูท117ส่วน6นะครับ ข้อ 9 นะครับ จาก 2x กำลัง2บวก 2x บวก4นะครับเท่ากับ 0 เนื่องจาก2กำลัง2ลบ4คูณ2คูณ4เท่ากับลบ28มากกว่า0นะครับ จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือลบ2บวกลบรูท200ลบบวกลบรูท1ลบ28แฟกนะครับส่วน4และลบ1บวกลบรูท7แฟกส่วน2นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบสมการนี้คือลบ1ส่วน2บวกรูท7ส่วน2แฟกลบ1ส่วน2ลบรูท7ส่วน2แฟกครับ ข้อ 10 นะครับจาก x บวก1กำลัง2บวก49เท่ากับ0นะครับ จะได้ x บวก1กำลัง2เท่ากับลบ45 48ครับขออภัย x บวก1เท่ากับบวกลบ7แฟกนะครับ x เดียวนะครับเท่ากับลบ1บวกลบ7แฟกนะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือลบ1บวก7แฟกลบ1บวกลบ7แฟกนะครับผมขอบคุณมากครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ